ละครรีรันโซ่เวรีประจำคืนวันจันทร์วันที่ 18 ตุลาคม 2564 นี้นำเสนอให้ได้รับชมกันต่อเป็นตอนที่ 7 โดยเรื่องย่อเรื่องราวเนื้อหาของละครถึงตอนที่ปารมิตานำแสดงโดยมุกดา นรินทร์รักษ์ถูกโจรลักพาตัวไปปรินนำแสดงโดยเข้มหัสวีตามไปช่วยแต่พลาดท่าโดนแทง ปรินบอกให้ปล่อยให้เขาตายเพื่อชดใช้ความผิดปารมิตาเป็นห่วงปรินแต่ปากร้าย บอกว่าการตายมันง่ายเกินไปสำหรับเขา ปารมิตาพาปรินไปหาหมอนภาสิริโทรศัพท์ไปบอกลูกน้องให้ตามไปจัดการปารมิตากับปรินให้ถึงที่สุด ปารมิตาขับรถพาปรินที่บาดเจ็บหนีแต่น้ำมันหมดกลางทางกันเจอจดหมายของปรินจึงไปบอกกวินาว่าปรินไม่ได้ลักพาตัวปารมิตากวินานึกสงสัยนภาสิริแต่ไม่มีหลักฐานอะไรทั้งสองคนไปบอกพ่อแม่ปารมิตาปรมินและวิจิตราเป็นห่วงลูกปรมินแจ้งความกับตำรวจปรมินสงสัยปรินที่หายตัวไปพร้อมกันกันยืนยันว่าปรินไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไตรทศเพิ่งรู้ว่าเกริกพลร่วมมือกับนภาสิริ
เรื่องราวจะเป็นเช่นไร อย่าลืมติดตามชมนะคะ ขอบพระคุณแหล่งข้อมูล ช่อง 7 HD และละครบอดพุชชิล